เอาต่อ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 
สวยฮะ เฮ้ยโดนโดดหลังแตกนะ
แรง
เจ็บไปเด้
เจ็บอยู่นะ
ใช่แล้วเรามันตัวตอดไง
เอาดิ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 
เฮ้ยมันเสียสวยก็สวยเด้ไม่ไงมันมีหมอง
อ่า
อุ้ยสวยดิเซอร์ เฮ้ย รถมอไซค์โคตรแรงอะ
เขาเนี่ยเด็กแว้นเก้าขึ้นรถมา
เด็กแว้นเก่าเฮ้ยเพื่อนเล่นในโอ่งปะเนี่ย เสียงก้องก้องวะ <laughs>
อะไรว่าอะไรนะ
เล่นในโอ่งเปล่าเสียงก้องก้องเนี่ย
เฮ้ยวิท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 
เรื่องที่ทำงาน
อะฮะ แม่งเอ้ยวนเก่งเหลือเกิน
แม่งเอ้ย
เฮ้ยมันมาล่างเยอะจังวะ
มันมาหมดเลยบนอ่ะ
เออ เราโหดไงเด็กแว้นมาช่วยด้วยเมื่อกี้เนี่ย เอาเลยก็ได้นะเอาจริงอะเอาไหม นายไอ้เนี่ย
เอาไงเอามูลเหรอ เฮ้ยมันหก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 
<laughs>
จะเอ๋นี่ไง ห้าวเกิน
เฮ้ยเฮ้ยมาแล้วว่ะมอไซค์มาอีกแล้วอ่ะ เฮ้ยมอไซค์โคตรแรงอ่ะเอาดิ เฮ้ยเอาดิเอาดิเร็วผมจะลัดเร็วขอลัดหน่อย <laughs> เฮ้ยมอไซค์โคตรแรงอ่ะคันเนี้ยเอ้ยข้างบนแตก <laughs> มอไซค์มาล่างข้างบนแตก
ว่า
มีขังเปล่าเฮ้ยมีว่ะขังเลย เสือเด้ เฮ้ยเสือเด้ <coughs> ใครนินทาวะ มันไปบนหมดแล้วอะ
รออะไรวะ โอ้โห
ผมกำลังไปผมกำลังไปผมกำลังไปเพื่อนแข่งไว้แข่งไว้เอือ
เอาอะไรไปรอดล่ะ สวย เซอร์เซอร์ พามัน
เฮ้ย เขาออกอะไรกันวะตัวเนี้ยไม่ค่อยได้เล่น เฮ้ยทำไปเล่นไป ออกจริงนะ <laughs> เฮ้ยดอนสู้เขาดอน เขาป้อมเลยเขาป้อมเลยดอน เอาว่ะ ของจริงว่ะ ของจริงว่ะ เฮ้ยเอาว่ะ เฮ้ย เฮ้ย ของจริงว่ะ
มาดิมาดิ มาดิโอ้ย
<laughs> เออ
แม่งบัดว่ะเฮ้ยล่อมันล่อมัน มี อ่า ชิบหายแล้ว
<laughs> ชิบหายแล้ว <laughs> หนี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 กูไม่มีวาร์ปกูไม่มีวาร์ป <laughs> กูไม่มีวาร์ป
ตามแล้วกัน กูวามแล้ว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  ว้า
<laughs> เอามานี่เอามานี่เอามานี่
อาจารย์เอ๋ตัวเอง
เฮ้ย
ดัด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 
ได้ครูดาวอยู่
นี่ไง เอา
เอ้ย
ปลดอาวุธตั้งงั้นปลดอาวุธตั้งงั้น
ดัดครูดาวเมื่อกี้เนี่ยโทษที เชี่ยไม่ อย่า เฮือแตก
เยี่ยรับไถ่ป้อม
ไอ้บ้าเอ้ยเฮ้ยคารามิตี้
ไถ่ป้อมปู
โดนขี้ปากฆ่าตายดีอยู่เมื่อกี้เสียดายอ่ะไม่น่าหันไปหามาเลยอ่ะถ้าไม่หันไปหาไอเนี่ยวิลเลน่าจะไม่ตายแต่ว่าหิวไงเมื่อกี้เนี่ยได้3ตัวแล้ว มีเด็กแว้นหนีมาใส่เกียร์3มาใส่เกียร์3เกียร์4ดิเพื่อนเร็ว เฮ้ยรอดว่ะ
ป้อมไอ้เขียวโดนซ้ำเขาแล้ว
หาเปล่า โย วู้ฮู้ถูกชุดใหญ่ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมาว่ะ
รอให้รอให้รอ
รอเลยรอเลยรอเลย
กลัวไม่ได้หาวไงประเด็นอะประเด็นอะ กลัวมึงไงกลัวมึงไงกลัวมึงไงประเด็นอะ
ตายตายดีวะทีเดียว กูก็ไม่ได้คิว <laughs> เสียใจวะแม่งวิ่งไปให้คารามิตี้คิวเฉย
เดี๋ยวรอฉันตี
เอาเลยปะล่ะเดี๋ยวมันตีไปให้
อาจจะเอ๋
มาแล้วมาแล้วมาแล้วตีแล้วตีแล้วตีแล้ว
อาจจะเอ๋ตัวเองตัวเองตัวเอง
<laughs> วู้ฮู้
ตบเขาให้ตบเขาให้
อู้แตก
บัตรเหรอ
<laughs> หมดทีม
มึงไปตายให้นอน
<laughs> เออตีมาตั้งแต่บ้านน่ะตายเฉยมาหายไปได้หมดเว้ยอุ้ยนะฮะเอาบน อุ้ย
ไม่เอาไปบน
เอาตัวปลอม ตื่นเต้นตื่นเต้นไปงั้นแหละเดี๋ยวเพื่อนง่วง โยฮู
เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ โอ้ไม่รู้จักนี่เอ็งบ้าหรือเปล่ามาห้าข้าก็ตบเรียบ
ไอ้มูนอะไรมึงเนี่ย
ป้อมไอ้แดงโดนซ้ำแล้ว
ว้าว
ป้อมไอ้เขียวโดนซ้ำเขาแล้ว
มีใครมาเปล่านายฮาไปไหนวะ
ไม่เอามาว่า อาจารย์เอ๋ตัวเอง จะไปไหน
มันทำอะไรของมันอะ
มานี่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 
<laughs> อะไรของมันก็ไม่รู้หลายจังหวะแล้ว <laughs> งงมันเหมือนกัน
มึงจะเป็นใครมาจากไหนกูไม่สนใจ แต่ขอให้มึงรู้ไว้เถิดว่า วาระสุดท้ายของมึง <laughs> มาถึงแล้ว
อ๋อแตก ไอเด็กนี่ กด skill 2ไม่ทันเลย เอ้ย วีล่างเขาเปิดแล้วอ่ะโอ้โหแตก <laughs> มันทำอะไรของมันวะ ซามุเกะซามุเกะซามุเกะ เอาเลยเอาเลยเอาเลย คลิปหายโคตรไว เฮ้ยโอ้โหผมไปไม่ทัน เฮ้ยเด็กแว้นสุดยอดว่ะ
โอ้ไม่รู้จัก ตบกูยังลูก
แทงไม่โดน <laughs>
เดี๋ยวเรากดบาเรียเอา
แทงไม่โดนเพื่อนหายหมดแล้วนะสองคนเราไหวไหม
ไหว
เฮ้ยเอาดิไหวก็ไหว
ไปมนก่อนเลย
ไหวก็เหี้ย แม่งเสกผมตันผมทุกอย่างเลย my god
โอ้โห เฮกจอน ไหวไหวไหว ผลอีกครึ่งเสี้ยววิอย่างเงี้ย ไม่งั้นหายสองเลยน้องเงี้ย
น่าเศร้าจริงๆ
ก็เอ๋เบบี
ใส่มันใส่มันใส่มันทีเดียวเอ้ย มันเข้ามาทำไม
ใครเนี่ยดัด บอลฟ้าด้วย ไปแล้วแหละแห้งแล้วแหละมา
สวย โอ้ยมันหนีอีกแล้วอ่ะ เชี่ยเพื่อนตาย <laughs> มาดิจ้าพ่อหนุ่ม โอ้ยมันเสกผมอีกแล้วโอ้มันยิงผมเลย <laughs> มันเสกผมอีกแล้วเหรอ
นี่อยู่ก่อนร้อยอยู่ไม่เป็นไรหรอก
ให้มันหวานฟ้าว่ะ สักหน่อยปะล่ะสักหน่อยปะล่ะ
ช่างมัน
ตามทันเปล่า
รอเดี๋ยวไปโดนก่อน
ได้เปล่าได้เปล่า อุ้ย
กดมาเรีย
เยี่ยม
กูกดมาเรียอยู่มึงชิบหาย นี่เลย
มันเสกผมอีกแล้วอ่ะ <laughs> เป็นอะไรกับผมบ้างหนาวะ ไอ้เด็กนี่ เฮ้ยมันบายว่ะ
แม่งมาตาย
มันบายมันบาย
กูล่อมันลานี่ลาไม่มาเฉยเลยเหี้ยบ้านมึงแล้วน่ะชิบหาย
โคตรนัว ไอ้เชี่ยมันตันผมอีกแล้วโอ้มันยิงผมอีกแล้ว เออ
เด็กๆไปน้อง
แม่งมาตาย
ไอ้วิลเลไอ้เวน
รวยอย่างวะ
อุ้ยมันมีคนบายสองรอบอ่ะ ใครวะ
แม็กมัดมันบายหมดมึงอะรวยจัดเลย
จริงเหรอ เฮ้ยมันซื้อสองรอบเลยวะ ของแท้ ไอ้พี่แวนพี่แวนเอามันพี่แวน เอาดิมัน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 นั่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 น
เสื้อดู
เฮ้ยหมุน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  มันไม่เข็ดไว้เด็กนี่
ตามพลาดไปแล้วกัน
เฮ้ยแม็กมัดมาช่วยแต่ว่าตายเอง สวยเด้ เฮ้ยตันสวยอ่ะ
นี่เอ็งบ้าหรือเปล่ามาห้าครั้งก็ตบเรียบ
เอามัน เอ้ย ซื้อมาอีกบอกมาดิบอกซื้อมาอีก
มึงไปตายให้หนอนขึ้นตัวซะ
บอกซื้อมาอีกดิ ซื้ออีกซื้ออีกซื้ออีก
ป้อมไอ้เขียวโดนซ้ำเขาแล้ว อ้าวเฮ้ยใครจะหาไอ้เขียวแตกซะแล้วใครจะหาไอ้เขียวแตกซะแล้ว
เอาเลยเหรอเอาดิ
เฮ้ย ป้อมไอ้เขียวโดนซ้ำเขาแล้ว อ้าวเฮ้ยใครจะหาไอ้เขียวแตกซะแล้วเฮ้ยใครจะหาไอ้เขียวแตกซะแล้ว
โคตรหนัว
เฮ้ย ป้อมไอ้เขียวโดนซ้ำเขาแล้ว
มาดิ มาดิ
กดบาเรียไม่ทันมาเจอ
ใครจะหาไอ้เขียวแตกซะแล้ว อ้าวเฮ้ยใครจะหา
โอ้ยมันมีคอ บีพีบีหมด <laughs> อย่างเหี้ย จะบ้า ซื้อเกิดแม่งสบาย <laughs> ดอนดอนยืนดอน ดอนยืนดอนดอนยืนยืนดอนเอ้ยเหรอวะ
โอ้ไม่
ดอนยืนยืนดอนยืนยืน
มึงวิทย์เหรอ
ยืน
มึงวิทย์เหรอมึงมานี่ดิ
เอ้ยเอ้ยยืนดอนยืนดอน
มึงทำอะไรวะ
เอ้ย เอ้ยเอ้ย เอ้ย <laughs>
มึงมานี่มึงมานี่มึงลาเหรอ
โคตรนัว
นัวดินัวนัวอยู่ฝ่ายเดียว
ของแท้ฮะ อะไรนะไม่เอาอะไรเปิดเราไม่ก็ลาหรอก
ไม่รู้
คืออะไรวะ
เปิดเราไม่กล้าหรอกเปิดเราไม่กล้าหรอก
อ๋อ
ไม่กล้าเปิดเราหรอกไม่กล้าเปิดเราหรอก ไม่กล้าเปิดเราหรอก
<laughs> ประมาณนั้นแหละมั้ง
กูต้องแปลไทยเป็นไทยใช่ไหมเนี่ย
<laughs> ใจเย็นพ่อหนุ่ม <laughs> คนไทยด้วยกันอย่าใจเย็นเอ้ยไม่ใช่ใจเย็น
ผมออกคาถาฟ้ามาเพื่อสิ่งนี้เลย รอแม่ง แต่ตังไม่พอกัดว่ะ
<laughs> ไม่ตายด้วย
มานะมานะมานะ
<laughs> ผมไม่มีอันเตะเดี๋ยวผมวิ่งไปผมวิ่งไป จะรอแต่กู
กูเข้าหอเลย มึงตีกูซื้อ สะกิดกูเนี่ย ลาเหรอลาใช่ไหม ลา
นี่ไงลาเหรอลาออกดิกูตายเลย <laughs>